คุณเคยไหมครับ ที่ซื้ออาหารมาตุนไว้แล้วมันเน่าก่อนที่คุณจะได้กิน ทุกสิ่งมีชีวิตมีโอกาสที่จะเสื่อมสภาพและหมดอายุเสมอ ผมเกลียดการทิ้งของโดยเฉพาะของที่ไม่ได้ใช้จนคุ้มค่า ผมจึงศึกษาและหาวิธียืดอายุให้มันใช้งานได้นานที่สุด หลังจากที่ผมพยายามยืดอายุอาหารในตู้เย็น ผมจึงรู้ว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุด คือความชื้นและอากาศ ผมพยายามอย่างที่สุดเพื่อลดโอกาสในการเกิดให้มันเป็นศูนย์ จากกระบวนการผลิต ความลับของความสดใหม่ที่ถูกส่งตรงถึงมือคุณ ได้ถูกเก็บไว้ในนี้หมดแล้ว นี่คือเรียวโปรรุ่น Limited Edition ที่ผ่านการเก็บรักษามาไว้อย่างพิเศษ ซองซีลหนา แพ็กเกจสวยงาม ขนาด ยี่สิบ ไมครอน ป้องกันอากาศเข้า มีซิปล็อกแน่นหนา มีซองกันชื้นในทุกถุง เราทำทุกอย่างเพื่อให้เหยื่อที่คุณได้ จะอยู่ได้นานจนกว่าจะใช้หมด หากคุณเบื่อการซื้อเหยื่อมาตุน แล้วต้องทิ้งไปเพราะรา ขอแนะนำเหยื่อซองนี้ ที่ดูแลตัวเองได้ เรียวโปร เป็นเหยื่อที่คุณมั่นใจได้ว่าจะสดใหม่เสมอเมื่อถึงเวลาตกปลา ความรักที่ดีไม่ต้องการการเอาใจใส่เสมอ แต่ขอให้คงความสดใหม่ในทุกวัน ขอบคุณครับ